โอ้บ่ได้มา2 ปีกว่าครับเป้าไหวก็ได้เพิ่มสมาชิกเพิ่มอีก1 คนครับ
สวัสดี
BM ไปห้องเรียนมันวะ
ยังบ่ได้ไปมื้อนี้ให้ได้บอกให้อยากไปโรงเรียน
วะ อ๋อ ได้สมาชิกเพิ่มมา1 คนครับ ซื้ออย่างกันนะ
มิลิน
ว่า
น้องมิลิน
มิลิน
มิลิน
อ๋อคือสาวมิลลิ เห็นป่ะที่กินข้าวเหนียวมะม่วงกัน มิลินมิลินน้องมิลินอันนี้เป็นแม่ยิ่งครับ ผมดำขนาด น้องเอลที่เนี่ยบ่ดำ น้องเอลที่เนี่ยบ่ดำครับน้องมิลิน ป้าบ่ได้มันมาเนี่ยป้าได้ให้
ปลาละตื้น
ป้าละตื้นครับต้องไกวตลอด แต่เบื้องหน้าจะน้อยโอ้หนาคือลุง หนาคือไอ้น้องปินครับหนาคือลุง
คือพอเป๊ะ
แต่พารีวิวบ้านนี่ยังเปลี่ยนแปลง นี่คือภายในบ้านครับ ภายในบ้านของปิน ก็มี อันนี้ห้องนอนแม่เฒ่าครับห้องนอนแม่เฒ่าอันนี้ห้องนอนลุง แล้วก็มีห้องข้างนอกเป็นห้องโล่งครับ ส่วนผมมา ห้องนอนผมกับน้องปินก็จะอยู่นี่ครับ จริงๆเป็นห้องนอนป้าเปิ้ลครับผม กับน้องปินยึดเวลามาเนี่ย นี่มากับที่นอนนี้
ผู้ที่นอนไว้ท่าแล้วนอน
บ่ <laughs> ผู้ที่นอนไม่ท่า ผู้ที่นอนไม่ถาไว้ได้มากครับเมื่อจักหน่อยครับเพราะว่า อยู่ในบ้าน และที่ชอบที่สุดของ ตัวบ้านเลยก็คือนี่แหละครับพี่น้องคงจะจดจำภาพนี้ หลายๆท่านที่ติดตาม ก็คือครัวของเราครับ นี่คือครัวในตำนานของเรา
เจ้า
แม่เท่าแม่ว่าจะม้างวะเนี่ยโอ้อย่าม้างมันเก็บไว้เนี่ย อันนี้ฮะ
อันนี้นะ
สิม้างให้ใหม่วะ
ยังโม
เราต้องม้างแล้วเอาไว้นี่แหละ คลาสสิกดีละ <laughs> เพิ่นอยากได้ไม้ครับผมอยากให้อนุรักษ์ไว้ <laughs> ลูกเขยว่าอยากให้ม้างครับ นี่หลังบ้านเฮากะ อ๋อนี่เฮ็ดห้องน้ำใหม่ครับ ทางพุ่นเป็นเหล้าก็ลงสีครับทางพุ่น เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบครับ <laughs> มาฮอดแล้ว แค่มาถึงครับมันอธิบายยังไงล่ะ มันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมันบ่ หิวก็บ่หิวจังซี่นะครับมันดีใจมันรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่ามันได้รับพลังงาน มันได้รับพลังงานมันได้รับ หลายๆอย่าง สดชื่นดีใจอบอุ่นทุกอย่างครับบอกว่าเถอะ กองฟืนแม่เฒ่า เลี้ยงไว้ อยู่นี่ใส่ฟืนครับ วัตถุดิบจากธรรมชาติครับเพราะว่า ฟืนอยู่ในป่าก็หลายครับแล้วก็เป็นการ ลดค่าใช้จ่ายครับบ่ได้ใส่ เตาแก๊สก็มีอยู่ครับแต่ว่าน้อยมากที่ได้ใส่ ใส่ที่เท่าที่ ธรรมชาติมีให้ครับเป็นการ ลดการใช้จ่าย อันนี้เป็นโรงสีประจำบ้านครับนี่เป็นเครื่อง รถไถนี่เป็นเครื่องสีหน่อยครับ อันนี้เป็นเหล้า ห้องน้ำก็เฮ็ดไหมครับห้องน้ำหลังบ้าน โอ้ต้นมะพร้าวจนใหญ่ครับ ใหญ่ขึ้นไปหลายอยู่ตอนนี้2 ปีนี่ครับ นี่ครับ2 ปีนี่ใหญ่ขึ้นหลายเติบ ต้นมะมี่ก็ใหญ่ขึ้นหลายเติบครับ ปกติจะมีคอกปลาดุกอยู่นี่ บ่อปลาดุกบ่ได้เลี้ยงครับปีนี้ ต้นมะพร้าวต้นนี้ใหญ่เร็วขนาดเลย ไม่ได้มาเกือบ3 ปีเนี่ยป้าตอนนั้นยังน้อยๆครับ ของทั้งปีเฮ็ดหัวแล้วเฮ็ดกำแพงแล้วทั้งปี เปลี่ยนแปลงไปครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เป็นเหล้าครับ สบายดีสบายดี เป็นสาวล่ะ
ที่แอลได้มาทาง
เป็นสาวแล้วที่เอาบ่ได้มาเลย
แอลไม่มา
บ่ได้มา
น้องที่แอลก็ไม่มา
มาเบิ่งทางมาเบิ่งทาง สบายดีนะแข็งแรง
สบายดีสบายดี
อยู่ดีมีแฮงร่ำรวย
เลย
<laughs> สบายดี
ไปเพื่อนแล้ว
โอ้ยได้น้องแล้ววะได้น้องฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้น้องไม่ยิงผู้ชาย
บอกเขาที่แอลไหมบอกเขาที่แอล
ฮะผู้หญิง โอ
พี่
้เป็นสาวแล้วเฮียนอยู่ปอใดแล้วนี่
เยี่ยมเลย
ฮะ ว้า เอา พ่อว่าล่ะ
เนี่ยมาเลย
นี่ครับผู้ที่ไปตึกแหกินปลาน้ำกันพี่น้องจำได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แข็งแรงเนาะสบายดีเนาะ สบายดีพ่อ พ่อเฒ่ามาตอนหน้าพอดีครับ แข็งแรงสบายดี
หมู่เด้อซะ
ฮะ
หมู่เด้อ
มาอยู่ครับแตงแตงแตง เดี๋ยวคุยกับพ่อ เดี๋ยวพ่อมาละ
บ่ขามจังมา ขามจังมา ยังปลา เสียญาตะกาอยู่ ขามมัน บ่
คุยกับลูกสาวคนอยู่ครับ
อยู่บ้านบ่บ่ได้มา
ไม่ได้มาครับ
โอ้
คุยกับลูกสาวคน
แต่งเด้ เที่ยวเด้
พ่อเฒ่าเพิ่งมาจากหน้าเลยครับนี่สุดไปหน้าพ่อเฒ่า ไฟกระสอบ
เที่ยวโรงเรียนมาเรียน
เขาเฮียนละ เอาตอนนี้ละ
คุยกับน้องปินครับน้องปินโทรมา สบายดีป้าสบายดีลุง สบายดีมาเมื่อคืนนี้
แห้งแห้งแห้งเอาหนังแอลมามาแล้ว
บ่ได้มาบ่ได้มา
แล้วกินไปใส่
มาข้ามเวียง มาแต่เวียงแล้วจะไปขมวน
ฮะ
นะครับปลาหลาข้างบ้านครับ
เรียนนายก
ตอนนี้ผมจักสิเริ่มต้นจักได้ <laughs> เพราะว่า มันดีใจมันดีใจไปใส่ในป้าไปหน้าปะ
จะไปหน้าไปเบิ่งงัว
อ๋อ ไปกับปลาหลา
เอามือแรกจังเล่นกันกันเด้อ
กับลุงครับ มื้อแรงจักสิ ยันเลยลงไปขมวน
มา
มาเบิ่งทางละไปไวมาไวเดี๋ยวสิมาใหม่มาอยู่โดนๆอยู่บัดนี้
จ้าจ้า
โดย สบายดีเด้อ
อ๋อสวัสดี
<laughs> โอ้มาครับพี่น้องครับ กินอาหารเช้ากินข้าวเช้าครับพี่น้องครับ มาได้ครับกินข้าวเช้าครับ มื้อแรก ที่กินข้าวอยู่บ้านพ่อเฒ่าในรอบ เกือบ3 ปีครับกับผู้ไทดำแอดเวนเจอร์ นี่เป็นเนื้อกินอ๋อมีต้มกบนี่เป็นต้มกบโอ้ต้มกบใหญ่ครับกบมาจากธรรมชาติ ครับพากันกิน2 คนเพราะว่าเพิ่นพากัน กินเรียบร้อย เนาะเป็นไงครับแซ่บบ่ผู้ไทดำ อันนี้เป็นข้าวไก่น้อยครับข้าวเหนียว มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันกินข้าวเติมพลังก่อน ครับ พอเพิ่งมาก็จะไปอีกแล้วครับ มาเอาของมาเอาเครื่อง อย่างพ่อไก่ปะ
ไก่น้อยเอาไปไว้
เอาไปเลี้ยงอยู่นะ ช่วงนี้พ่อก็นอนตะหน้าครับเสา เอาลูกไก่ไปเลี้ยงพ่อ นอนอยู่พุ่นเลยแม่ก็นอนอยู่พุ่นเป็นเดือนแล้วพ่อ
แต่เดือนสี่
ว้าหลายเดือนละ นานแล้วผลแล้วเนาะอังสีได้เข้าบ้านมาเนี่ย เอาเดี๋ยวลูกสิออกไป หาอยู่ นะครับพอเฒ่าไปหน้าละ ขี่ยังไปพ่อ
รถจักรปะ
เอารถจักรปลาอยู่มัน เอามอไซค์จอดไปฟังนั่นครับ แล้วก็ขี่เรือข้ามไปแล้วก็ขี่มอไซค์ไปหน้า นี่คือ วิถีชีวิตประจำวันของพ่อเฒ่าครับ ที่เขามาเนี่ยว่าไม่อย่างนะครับเขามาเอาของครับเขามาชาร์จแบตไฟ แล้วก็สิออกไปเดี๋ยวผมสิหาโซลาร์เซลล์ที่ชาร์จไฟมาให้ไว้ให้พ่อเฒ่ายังบ่ได้เที่ยวเขามา ไปได้อพ่อ
เงานี่เนาะมาซะนี่เนาะ
ครับเราตรงนี้
ไปได้ดำครับ
มาอยู่ละถ้ามาประมาณเดือนหน้า
เลือดนะ
ให้ได้วัคซีนครบก่อน
ผู้นึงจะเข้มสักนี่
3-4แล้วเดี๋ยวนี้
3 4 5
ก่อนยังจะสองเข้ม
สองเข็มก็ไปไทยได้แล้วพ่อ ไปไทยได้ละแล้วนาละข้ามไปเล่นน้ำเลยแล้วป่ะเนี่ย โอเคพ่อสบายดีพ่อ นะครับนี่คือวิถีชีวิตประจำวันพ่อเฒ่า ไป มาครับบายนี่ ผมจะพาพี่น้องลงไปเบิ้ง น้ำกระดิ่งครับ ในรอบเกือบ3 ปีผมก็ไม่ได้เห็นคือกัน ไปเบิ้งน้ำกระดิ่งน้ำกันครับ ไม่ได้เห็นน้ำกระดิ่งโดนแล้วอยากไปชมบรรยากาศอยากไปสูดอากาศที่น้ำกระดิ่ง ไปน้ำกระดิ่งน้ำกันครับบายนี่ไปชมบรรยากาศน้ำกระดิ่งด้วยกันครับ มาพุทธดำ จะพาไปชมบรรยากาศน้ำกระดิ่ง
ไปเบิ่งเอา
ครับพอเฒ่าก็ย่างไปหน้า
โอ้มันยางไปหมด
เพิ่นย่างขามฟังครับ
ว้า
หลับเพื่อกระเจ
โอ้น้ำมันแห้งบ่
ขามเรืออยู่ครับ พาแวะไปผู้สาวกัน สาวลาไปอยู่วะเนี่ย สาวลาไปอยู่ตอนนี้
มีน้ำมันตั้งขายอยู่นี่
เนาะ
มีน้ำมันตั้งขายอยู่
นะครับพ่อเฒ่า
มีบ้าน โคตรงามเนาะโคตรงาม
บ้านพลงามครับ
บ้านโพนงามครับเมืองปากกระดิ่ง น้ำลายเหรอ ทุกคนน้ำเป็นไหล
น้ำฝนตกเลยเนี่ยเพิ่นปล่อยน้ำลงมามั้งน้ำเขื่อน
จอดอยู่ซะ ระบบตรวจนะบ่เป็นหยังการบ่มี แม่งตรวจออก